สวยมาก
จับดูตัวจริง
พี่ถ่ายรูปให้หน่อย
โทรศัพท์ยืมยืมโทรศัพท์มา
สวัสดีค่ะสวยมาก
ถ่ายให้ เดี๋ยวพี่ดูไอ้กล้องให้ หนึ่งสองสามอีกลูกครับหนึ่งสอง
และยูกิไม่มีลิฟต์เลย
เปลี่ยนท่าครับหนึ่งสอง ก็หน้าสดไปเลยสิ
ใช่พี่เขาไม่ให้ทาลิป
หนึ่ง
เฮ้ยสวยอยู่แล้ว
อ่ะ
อุ้ย
หนึ่งสอง อีกลูกครับหนึ่งสองโอเคสดใส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใสสดใส
สดใสมากแต่
แต่ว่าสีลิปไม่สดใส
แต่แต่สีปากไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่ส่งส่งให้น้องด้วยนะ อยู่ในโทรศัพท์เชอรี่นะลูก
ติ่งคอมพีทชีวิตติ่งไปแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ ชีวิตติ่งคอมพีทฟังเพลง
น้อยอะไรกูบินอะ
จริงเหรอ
เอาก็โดนบล็อกไปจนถึงห้ามิยะมิยนเนี่ย
เออเลิศ
แล้วนี่จะขายของยังไงวะเนี่ย
ฟังเพลงพี่เขาตั้งแต่เก้าขวบเลยอะ
กูต้องพลอยอายุยี่สิบสี่
พี่เชื่อคิวหนูมากไป
ส่งให้และจ้า
เอาอยู่ในแชทเหรอคะ ฟิลเตอร์กับใช้ป้าไดบางหันมันย้อนแสง อีอี
ห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงไม่ได้เข้าด้วยกัน
เอออันนี้ห้องน้ำหญิงฝั่งนู้นห้องน้ำชาย
ตอนแรกแรกๆพี่เข้าไปไม่ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมกูเข้านู่น เอาไปกินข้าว ไปกินข้าวไปคนน้อยแล้วอ๋อที่ไหน
ต้องเชิญสั่ง ไม่อยากสั่งอยากอยากกินชานมไข่มุก
เดี๋ยว
หลม
ไปกิน
อยากร้องเพลงด้วย เพลงอะไรคะ หนูลอง หนูลองใส่เอฟเฟกต์ ใคร เธอคือใคร
คุยเป็นเรื่องอยู่นะ
ใช่ค่ะใช่ตั้งแต่เก้าขวบตอนนี้โตทันที <laughs> ตอนนี้พี่พี่พี่พลอยกำลังถ่ายรูป มีไฟที่ปากเหมือนลิซ่าเลยใช่ใช่ค่ะ
เขามีห้องน้ำเลยหาไม่เจอนะ โอ้ข้างนอก
ทุกคนคะ ไฟรวยซาถูก ทุกคนคะหนูจะ หนูจะไปติดติดต่อสื่อสาร ดู อัปเดตคิวงานหนูก่อนนะคะทุกคน โคหลายๆอย่าง ทั้งเรียนทั้งอะไร นี่ไงคะหนูมางานนะคะนี่ หนูมา fitting หนังค่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูไปดูคิวงานตัวเองก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกโค โอ้ยทุกโคพะนะเอ็นกัดพี่มา หายไวๆเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกหัวใจรัวๆขอบคุณ ขอบคุณทุกของขวัญนะคะ บ๊ายบาย